เออกูอยู่ในเกมนะครับอีกแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมดูไทยกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมกลายเป็นม้านะครับผม
โอเคครับ
เนี่ยผมกลายเป็นม้าอยู่กับม้าเพื่อนผมก็บ้าเลยครับผมเป็นคนนะซึ่งนี่เป็นบ้านของผมเองแต่ว่าม้ามันเข้ามาในบ้านผมนะฮะแล้วคราวนี้ก็
ได้ได้ที่หนึ่งในการสอบ
ก็ไม่สามารถเคยเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้ปะกูไม่เห็นโลกมึงเลย
เอา นี่มันจะมามีปัญหาตอนอัดคลิปไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย
เออไม่เป็นของพ่อเรื่อง
งั้นวันนี้ผมเรียกคนเดียวกันนะผู้ชม
อ่า
งั้นวันนี้ผมจะเรียกคนเดียวแล้วกันนะ
ให้ไปเรียนครูเอ เอ๊ะ เรียนไหมลูก ไหม
เกิดอะไรขึ้นวะ เขต
ไม่เปิดคอร์สวันพฤหัส
เขตเริ่มคุย
สนใจไหมครับ เจ๊ที่สนใจไหมลูก
ไม่สนใจ
เอ้า อ๋อไปแอนคุณไลน์มา
ไม่เอาแม่
มันไม่ใช่วิชาภาษาไทย
เฮ้ย
รู้แล้วไม่อ่านที่ครูแอนพิมพ์มา
จุ๊บจุ๊บนอนโอเคเฮ้ยเขตเพื่อนมึงยังไม่เห็นโลกอีกว่ามึงจะเข้ามาที่ชั้นไหนเนี่ย เชิญมึงก็คงไม่มีวันได้หรอก
เรื่องออกเข้าใหม่ดิ เอาเกมเข้าไปได้
เอาคุณโอนเงินไปไถ่ถอนรถแล้วรถไม่ได้คืนเขาก็ไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ตอนนี้มึงสามารถหนีจากแม่มึงได้ไหมคือคือเสียงมึงดังมากเอาไปว่ากูจะวางสายมึงแล้วนะ
แล้วเอาให้คืนมาให้ตอนเที่ยงเขาวางสี
เอาว่าเดี๋ยวกูโทรมาพรุ่งนี้แล้วกันโอเค โอเคกลับเข้าสู่การเล่นคนเดียวเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม เอาเหี้ยทำไมพุ่งมอไซค์วะ ยืมมันนะครับพี่เดี๋ยวมาคืนพรุ่งนี้ มั้งไม่คืนหรอก <laughs> เรียบร้อยเต็มแล้วบ้านเราสวยขึ้นมาก วู้ นี่สิว่าถึงจะเรียกว่าบ้าน เฮ้ยพี่ดีก็สร้างบ้านซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยด้านบนก็เป็นดินเนี่ยนะ ด้านบนเป็นดินนะฮะแล้วถามว่ากูแคร์ไหมไม่แคร์ ก็ก็ก็ดินอ่ะก็ก็ไม่แคร์อะไร อะไรทำทางขึ้นไปด้านบนแล้วกันนะ นี่จะครับปันจักรันตันได อ่าเราต้องครับปิกกี้ ใช่ครับปิกกี้ นี่ โอเคบ้านแต่จะสร้างไว้น้ำเกียร แต่เดี๋ยวสลับอีกอันนึงนี่หว่า ซึ่งมันก็ไม่พอ เดี๋ยวความซุปเปอร์เกิดขึ้นอย่างนี้ เงียบงั้นนี้มาปิดก่อนกัน แล้วก็มีพอดีปึ๊บ เฮ้ยได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นี่ นอนวู้ บ้านแสนสุข โทรหาเพื่อนอีกรอบดีไหม ผมต้องตัดคลิปไปโทรหาเพื่อนอีกรอบดูว่าเพื่อนจะหลงเข้าได้ไหมโอเคไปหนึ่ง
เดอร์กูพัง
เออทุกคน
ตัวละครมึงพังอะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ เอ็ม บี Loader กูพัง
<laughs> เออทุกคนตอนนี้เกิดความอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ตัวละครผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะตอนนี้เออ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  แค่เรามาดูตัวละครกูดิ เกิดอะไรขึ้นกับตัวละครกูไม่ได้ตัวละครมันก็เหมือนกันเคนดูสภาพตัวละครกู เหลือแต่หัวตัวละครมันเหลือแต่หัว
เกิดเชี่ยอะไรขึ้น เอาชื่อไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 เอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อนไอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เกมเป็นอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยว เอ็ม บี Loader กูพัง
ก็ยังบักอยู่เหมือนเดิมเค โอ้ยกูจะเล่นยังไงเนี่ยฮะ ถามจริงเกมมึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนตัวละครกันเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนตัวละครแบบ ตัวละครที่ใช้ไม่ได้ได้เป็นพังหมดเลย ทำไมตัวละครเหล่านี้มันเป็นเหี้ยเลยเนี่ย ลองเป็นตัวนี้ดิตัวนี้ตัวนี้ก็หายไป
เอ็มบี Loader กูพัง
โอ๊ยเหลือแต่หัว อะไร เดี๋ยว เกมเกมว่าเกมมันแปลกๆเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยเกมเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย แล้วก็เหมือนกูทีโพสเลยอ่ะโอ้ แล้วมึงดูสภ พตัวละครกูดิ กูจะเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้ยเนาะ มันก็ไม่มีหัวมันเหมือนเป็นกระสือลอยได้เลยเหี้ยโอ้ย ตัวละครกูนี่แบบอนาถกูมึงโอ้
ชาชนเฉยๆอย่าทำ บัตรประชาชนก็ไปทำที่ว่าการอำเภอ แม่พาไปทำที่ไหนที่โรบินสันมันเป็นอำเภอยิ้ม
เขต
ว่า
อำเภอแสงทอง
เอานึกว่าเสียงมึงหายเหี้ย
แต่อันเนี้ยมันเป็นข้อสอบเก่าที่เก่ามากปัจจุบันเด็กอายุเจ็ดขวบ
ไม่มีอะไรกูแค่กูแค่เรียกมึงเพื่อความแน่ใจว่ามึงไม่ได้หายไป
ทำบัตรประชาชน
มันหาคือตัวละครมึง
โบราณเลย
แล้วมึงดูสภาพดิเหี้ยตัวละครกูแบบโอ้ยรอมแหม อะไรวะเนี่ยโอ้ เหี้ยแม่งเกมกูพังหมดแล้ว
กูก็เป็น
เออเลิกเลิกเล่นมุกนี้เถอะอ่ะโอเคไปไปไปเดี๋ยวกูจะคาบโลให้วันนี้อันนี้วันนี้เข้าเรื่องได้ละเขตมาเข้าโลครับครับโลแล้วดูแล้วดูในซ้ายบนดิ ซ้ายบนคือแบบตัวละครหัวหมุนไปหมุนมาโอ้ย
กุญแจ
กระสือหนึ่งวันแล้วกันเขตเขตมึงเอาเตียงมาวางนี่มึงเอาเตียงมามึงเอาเตียงมาแล้วทำไมทำไมตัวละครมึงเหมือนนี้เลยวะ เหมือนผีไอ้เหี้ย นี่วางตัวนี้วางตรงนี้ข้างๆกูเนี่ยจะได้นอนด้วยกันเป็นแฟนกันเออไม่ใช่ เอาดินไปเก็บ
กูไม่อยู่ละไปละไปละ
กูพูดเล่นในเขตใจเย็นๆกูจะ กูเล่นกูเล่นกูเล่น แล้วทำไม spear กูมาถึงนี้ตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยมันเป็น ไอ้จะใช้ปาก
เป็นอะไรเนี่ยขำทั้งวันเนี่ย
ไอ้สัส ไม่แทงปากอยู่
เอามาครบเอง
มึงครับ
กูรับไม่ได้กับสภาพตัวละครไปเหี้ย โอ้ยนะ
ตาอย่าตุดอย่าตุด
อ่าครับครับ
ยังไม่เข็ดนะมึงเข็ดมันตลกจริง ไอ้ม้านี่ก็ออกไปได้ไรยังมันจะออกมาเข้าอยู่ไหนไหนยังไงเอ้ย กูจะบ้ากับตัวละครตัวเอง
เนี่ยพ่อโทรมา
นี่จะขุดขึ้นไป เดี๋ยวกูจะค้าบันไดไปหนึ่ง ปัญหาคือตัวละครมึงได้ไหนเว้ย โอ้ยเนาะ ไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวโอ้ยแล้วดูถือ spear ข้าม spear ไอ้เว้ย
มึงหัวเราะทั้งวันเลยมึงตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย เข้ามาหาคนซุปเปอร์เขาพ่อก็แม่ก็บุกก็ยากก็แต่เยอะมันกว่าเออ ปัญหาคือตอนเนี้ยเกิดความเคยเกิดขึ้นน้องกูร้องน้องกูร้องดังมากไม่รู้เป็นอะไร สงสัยคงเป็นบ้าแล้วมั้ง
ไม่ใช่บ้าธรรมดา ซุปเปอร์เลยแหละ
แต่ว่าคนจะบอกว่า คือสามอันแล้วก็อีกหนึ่งอัน จะกลายเป็นหกอัน ซึ่งมันน่าจะพอ เวนดูนะดาบกูยังคาบ เนี่ยกูคาบดาบไปเนี่ยตึงเกิน ตึงจัดเนี่ยเอาดาบไปที่คางไอ้เหี้ย เฮ้ยเนาะ กูจะตึงกันขนาดว่าจะเอาดาบไปที่คาง <laughs> เยี่ยมจริงๆเลย <laughs>
อืมเหนื่อยก็อดทนเสร็จแล้วหนูก็จะได้พักผ่อนก็ดู
ดาบไปที่คอ สเปียร์มึงคาบเลย
สู้ๆค่ะ
<laughs> นี่นี่มันแทงไงวะ มันไม่มีท่าแทงด้วยซ้ำ นี่กูเล่นมอดกระสือหรืออะไรวะเนี่ย <laughs> เอามึงสร้างบ้านอยู่ข้างๆกู
กูไม่ได้สร้างบ้านกูสร้างที่เก็บของลับ
นี่บ้านกูสวยไหม อันนั้นบ้านมึงแล้วกันถือว่านั่นเป็นบ้านมึง มันยังไม่รับเท่าไหร่นะเว้ยมันยังมีมันยังมีที่เหลืออยู่เดี๋ยวกูปิดให้ปิดให้เดี๋ยวปิดให้ เพื่อ ความโหยขึ้นเดี๋ยวความโหยขึ้นเข้าไม่ได้ นี่เปิดกล่องไว้
บา
วางได้ละเอาเตียงมาวางข้างๆกูเพื่อน <laughs> คาบสเปียเอา
โอเคกูนอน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 แล้วก็นอน
นอนแล้วก็นอนนอนนอนแล้วก็นอนนอนนอนแล้วก็นอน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  นอนแล้วก็นอนนอนนอนแล้วก็นอนนอนนอนมึงไม่มานอนข้างๆกูมันมึงเติมเตียงให้มันครบเว้ยมันถึงจะอันนี้ เตียงสีแดงอ่ะเตียงสีแดงอ่ะเขียน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวว่าซอมเสลออยู่ไหนวะ
เคมามานี่มานี่ไหนมึงนอนที่ไหนเนี่ยอันนี้บ้านมึงเหรอ นี่บ้านมึง
บ้านกูเอง
เล็กจังวะ งั้นกูสร้างเตียงนอนให้มันเป็นแบบนอนคนเดียวก็ได้วะ เดี๋ยวกูเพิ่มเตียงหนึ่งเตียงเพิ่มทำไมวะ อ่ะเพิ่ม เอาสำรองมาวางไว้
ถึงเวลาขวานพังแล้ว ครับ
สวัสดีไก่
แต่
สวัสดีแม่สมิธ
ขอคะแนนเต็มนะถ้าคะแนนเต็มจะได้กินสเวนเซ่น
ว้าวไปอยู่กันว่ะ
คะแนนไม่เต็มอ่ะ
เดี๋ยวกูลองทำบีมีอัพดูเขต
จะได้กินพิซซ่าอ่ะหนึ่งแผง
เคป่ะ เคมึงมาดูกูจะไปด้วยโผโคตรไกลเขตมาดูแล้วมาดูแล้วมาดูแล้ว
ยังยัง
อยู่ไหนของมึงในเขตทำอะไรอยู่ กูอยู่มัน
กำลังตัดไม้
กูอยู่บนหลังคาบ้านแบ็คสมิธเพื่อน มาหากูหน่อยกูจะไปแล้วโผล่ไปหามึงนะ
ข้อใดไม่ใช่การแสดงความเคารพ
ตัดไม้ตรงไหนเนี่ย อยู่ป่านู่นเลยเหรอไอ้เขต
แล้วก็อยู่ป่า
มาหากูดิ เดี๋ยวกูจะปาเอ็นโพให้ไกลที่สุดเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปลาเดี๋ยวมันมันเปลืองมันเปลือง
โอเค ก็ได้วะ
เอาไว้ตอนสำคัญ
เอาเอาเอา เอาเฮียเกมแขน เกเกมแขน วะ วะ